คือ
Insole นี่แหละหรือเปล่าฮะ
ใช่ก็คืออุปกรณ์พยุงส้นเท้าและฝ่าเท้า ชนิดหล่อพิเศษเฉพาะรายดังนั้นคุณประโยชน์ของมันก็ต้องตามชื่อมัน
อืม
มันต้องพยุงส้นเท้าและฝ่าเท้าของเรา ที่เป็นเฉพาะลายของเรา
อืม
อ่าไม่นั้นมันก็จะไปซื้อสำเร็จก็ได้ถ้าเจ็บบอกนะครับ
ครับ
ผมจะกดลงไป
ไม่เจ็บครับ
อ่าฮะ
โอ้กดสุดเลยเหมือนกันนะ
ใช่ครับกดสุดเลยเพื่อจะดู
แล้วก็กดทีละนิ้วผมว่ามันก็เหมือนจะมีนะหรือจริงๆมัน
อ่านะฮะ เพราะว่าตอนที่ผมพิมพ์โฟมผมพิมพ์ในรูปที่ข้อเท้าตรงเราก็เลยมีอุ้งเท้า
ครับ
แต่ตอนเรายืนข้อเท้าเราบิดลงไปอ่าในนี้
อืม อ๋อ สวัสดีครับ running notebook นะครับซึ่งผมก็มีการไปผ่าตัดกระดูก navicular มาเมื่อเจ็ดสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งกระดูก navicular เนี่ยคือมันผิดปกติคือมันโตเกินกว่าเดิมนิดนึงนะครับแล้วพอไปพบหมออีกครั้งหนึ่งเนี่ยหมอก็ดูดูลักษณะเท้าของผมเนี่ยก็พบว่ามันมีเท้าแบนด้วยซึ่งไอ้เท้าแบนเนี่ยมันก็จะมากดตรงกระดูก navicular นี่โดยตรงนะครับซึ่งถ้าเกิดมีการแบบใช้แผ่นรองรองเท้าที่มันเหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะช่วยลดอาการตรงนี้ได้นะครับก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับที่จะมาดูว่าเราจะมีแผ่นรองที่เหมาะกับเท้าของเรายังไงบ้างนะครับตรงนี้ก็ส่วนเท้าของผมที่ผ่าตัดมานะครับแล้วหมอก็บอกว่ามันมีลักษณะของอาการที่เป็นคนเท้าแบนด้วยนะครับโอเคนะครับก็สองท่านนี้นะครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อผมต้นครับ
พี่ต้นนะครับแล้วก็
นุชค่ะ
คุณนุชนะครับก็คือมีบริการทำเกี่ยวกับแผ่นรองรองเท้าที่เหมาะสมกับเท้าของแต่ละคนส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างครับคนที่ใช้บริการนี่จะเป็นใครครับ
ก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาเท้าแล้วก็ไปพบแพทย์อ่าในพวกนี้ก็คือเวลาพบแพทย์เสร็จแพทย์เขาก็จะตรวจดูว่าเราเนี่ยเป็นอะไรนะฮะแล้วก็จะให้สเปคในการทำว่าควรทำอ่าควรจะเสริมตรงไหนควรจะลดตรงไหนอันนี้เป็นหน้าที่ของแพทย์ที่จะให้อ่าอย่างช่างก็มีหน้าที่ที่จะทำตามใบสั่งแพทย์ออกมาให้เหมาะกับอ่าเท้าของคนไข้ในแต่ละบุคคลอ่า
อืม ส่วนใหญ่เท้าที่มีปัญหาที่เราตัดนี่คือมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
หลักๆเนี่ยประมาณสักสามหลักอยู่เป็นอ่าคนที่มีปัญหาเขาเรียกว่าเท้าแบน flat foot
flat foot
อ่าหนึ่งอย่างอันนี้จะเยอะหน่อย
อืม พวกเท้าแบน flat foot นะครับแล้วก็
อ่าฮะ อ่าก็จะเป็นอ่าเป็นเท้าเป็น high arch
high arch ก็คือเท้าสูงอุ้งเท้าสูง
อ่าก็คืออุ้งเท้าสูงแผ่นรองเนี่ยจริงๆมันมีชื่อภาษาไทยมันมีชื่อในภาษาไทยในการใช้ในอ่าในกรมบัญชีกลางในการเบิกเขาเรียกว่าอุปกรณ์พยุงส้นเท้าและฝ่าเท้าชนิดหล่อพิเศษเฉพาะรายอันนี้มันก็จะต้องตรงตามตามชื่อมันคือ
Insole นี่แหละหรือเปล่าฮะแต่มันมี
ใช่ฮะแต่ชื่อภาษาไทยก็คืออุปกรณ์พยุงส้นเท้าและฝ่าเท้าชนิดหล่อพิเศษเฉพาะรายดังนั้นคุณประโยชน์ของมันก็ต้องตามชื่อมันมันต้องพยุงส้นเท้าและฝ่าเท้าของเราที่เป็นเฉพาะลายของเรา
อืม อืม
อ่าไม่นั้นมันก็จะไปซื้อสำเร็จก็ได้
ครับแล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามีผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็คือเท้าเขาจะเป็นอะไรนะครับ
นะฮะ ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมันมีอ่า
เท้าเขาจะมันจะบวมมันจะผิดปกติหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันมีการผิดรูปของเท้าบางคนก็ผิดรูปมากที่บางทีเท้าเนี่ยแทนที่จะมีอุ้งขึ้นนูนขึ้นไปมันกลับนูนลงล่างที่เขาเรียกว่าชาโค
ชาโค
อ่า อ่ามันก็จะนูนลงล่างอันนี้เราต้องหลบจุดผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยต้องหลบในจุดที่จะเสี่ยงที่จะเกิดบาดแผลหรือเป็นแผลที่กดทับแผลนี่จะหายยากต้องหลบหลบในจุดพวกนั้นให้ได้
อืม ก็เลย
แล้วก็จะต้องมีในเรื่องของความนิ่มอ่าความ support ที่พอสมควรให้เหมาะกับโรคที่เป็นอายุอ่าพวกพวกนี้จะต้องต้องหลบให้ได้อ่าแต่ในลักษณะของในเคสเนี้ยของคุณนัทที่ที่เป็นเนี่ย flat foot เนี่ยเป็นปกติเป็นเป็นเคสที่จะบอกว่า basic หน่อยไม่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 อะไร
basic หน่อย อย่างเท้าคนเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไหมครับจาก high arch หรือ normal arch ไปเป็น flat foot อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ฮะ
หรือว่ามันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วแต่เราไม่รู้
รูปรูปใช่ครับ รูปเท้าเราเนี่ย
อืม
จะบอกว่า มันเป็นสรีระเราที่มาจากกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นหลักอยู่แล้ว
อืมครับ
ถ้าไม่นะฮะเท้าเราเป็นอย่างนี้โครงสร้างของรูปร่างเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็มาจากบรรพบุรุษเราอยู่แล้ว
อืม อืมครับ
นะฮะก็จะมีในบางเคสที่เขาเรียกว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุ หรือเกิดจากการผ่าตัด
อืม
เกิดจากอุบัติเหตุการเล่นกีฬาอุบัติเหตุได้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 หลายอย่างนะฮะการเล่นกีฬาที่มีการพลิกผิดรูปหรือจากการผ่าตัดที่แก้แล้วอ่ามันอาจจะเปลี่ยน
อ๋อมันจะทำให้
อ่ามันก็อาจจะเปลี่ยนรูปไป
ให้มันอาจจะเปลี่ยนรูปไป
บางคนเนี่ยแฟลต
ครับ
มันมาจากข้อเท้าเราที่มันไม่มีความแข็งแรงหนึ่งข้อเท้าในส่วนของข้อเท้า ส่วนของเอ็นร้อยหวาย อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเป็นศัพท์แพทย์นะพูดกันแค่ง่ายๆความเข้าใจง่ายๆเอ็นร้อยหวายอ่าที่มันรั้งมันสั้นหรือมันตึงเนี่ยมันก็ไปรั้งอุ้งเท้าเราให้บิดคว่ำลง
อืม
อ่าบวกกับข้อเท้าเราที่มันไม่มีความแข็งแรงพอ
อ๋อ
อ่าหรือคนที่มีอายุมากขึ้นในวัยเกษียณหกสิบแล้วเนี่ยข้อเท้าเรามีอาการเสื่อมเนี่ยกระดูกของในส่วนของข้อเท้าเราเนี่ยในรอยต่อมันเสื่อมมันก็บิดล้มลงจากตอนแรกเราอาจจะไม่เป็นขนาดนี้พอช่วงของมวลกระดูกเราที่เสื่อมพอดีในช่วงเวลานั้นมันก็ยึดลง
อืม อ๋อครับ
อ่าบางทีแล้วก็อ่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายได้ยืดเส้นเอ็นในส่วนนั้นมันอาจจะสั้นหรือมันรั้งมันก็ยิ่งรั้งให้ให้บิดคว่ำลงมาอ่าอันนี้ก็เป็นหลักที่เจอเห็นได้
คือการใช้ชีวิต
อ่าก็จะเป็น
มันก็มามีผลต่อตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดไอ้รูปเท้าเนี่ยจริงๆคือถ้าคือถ้าปกติคือมันเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
แต่เป็นงี้คือมันก็จะเปลี่ยนไปจากการเล่นกีฬาหรือว่าด้วยลักษณะของอายุที่เพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างนี้
อ่า อ่ามันก็เสื่อมไปตามตามอายุตามวัย
ครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงไอ้ตัวแผ่นรองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับเอาอันดับแรกมันมีกี่วัสดุครับ
ครับ โอ้จริงๆก็เรื่องวัสดุใช่ไหมครับว่าวัสดุเนี่ยมันจะทำจากอะไรต้องมองก่อนว่าเราเป็นอะไรเราจะแก้ปัญหาตรงไหนวัสดุเนี่ยเรามีบางที
ที่ทำ อืม ครับ
insole ที่ทำด้วยซิลิโคน
อืม
เป็นงานสำเร็จก็ไม่มีปัญหาอะไรมากก็ซื้อสำเร็จมาใช้
อืม
มองว่าโอเคบางคนน้ำหนักตัวเยอะวัสดุเนี่ยมันก็จะมีค่าความแข็งที่มากขึ้น
ครับ
อาอาจจะเป็นวัสดุที่เป็นเป็นโฟมอ่าเป็นโฟมขึ้นมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เป็นพลาสติกอ่า
อืม คาร์บอนไฟเบอร์ก็มีด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่
จริงๆอย่างรองเท้าวิ่งคือมันก็มีแบบที่มีคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะแต่มันก็จะอ่ยู่ข้างใน
อา คาร์บอนไฟเบอร์ของสำหรับรองเท้าวิ่ง train รองเท้าอย่างเงี้ยมันอยู่ในโครงสร้างของพื้นรองเท้าเพื่อให้มันมีแรงเขาเรียกไงแรงที่มันสปริงตัวอ่าเท่านั้น
อ่าครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ในส่วนของการออกแบบรองเท้ามัน insole ก็จะแยกออกไป
ส่วนของใช่ใช่ ส่วนอ่า insole จะอยู่ด้านในของรองเท้าอีกทีหนึ่งเป็นตัวแผ่นรอง
ครับ ครับอันนี้ก็คือแผ่นรองแบบปกติก็
ใช่ครับก็จะเรียบๆหน่อยเท้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเท้าเราเนี่ยมันมีการลงน้ำหนักที่ในแค่บางจุด
ถ้าดูอันนี้คือปกติเลยนะ ครับ
นะฮะในบางจุดไอ้ส่วนที่ไม่มีการลงน้ำหนักเนี่ยเราก็จะสร้างมาให้มันรับรับน้ำหนักตัวในส่วนนั้นด้วย
อืม
เหมือนช่วยกัน
ครับ
กระจายน้ำหนักไปทั่วๆไม่ใช่ว่าอยู่จุดใดจุดหนึ่งอย่างนี้มันก็จะมีการเกิดการเจ็บนะฮะนะฮะเกิดการเจ็บ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องดูหลังจากที่มันเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งแต่วัสดุก็อาจจะมีคาร์บอนไฟเบอร์ก็มีสำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะ
ใช่ ไม่อาฮะ ใช่น้ำหนักตัวเยอะๆอ่ามันก็อยู่ที่ว่าเอาไปใช้เพื่ออะไรเอาไปใช้สำหรับเล่นกีฬาใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ อืม
อ่านะบางทีคนไข้บางคนที่อายุมากๆเจ็ดแปดสิบเราไปใช้คาร์บอนไฟเบอร์เขาไม่ใส่หรอกมันแข็งเจ็บมันไม่ได้
แข็ง memory foam
ไปแล้วมันยุบใช่มันไม่นั้นมันจะยุบอยู่ในรูปเราเลย นะฮะมันก็จะมีการในกลับคืน
คุณหมอเหมือนเขามีเขียนรูปเท้าผมแล้วเขามีส่งให้คุณต้นนะครับ
อ่าส่งมา
อันนี้ก็เป็นใบที่คุณหมอเขาเขียนมาใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่อ่า
เป็นยังไงบ้างครับ ก็คือเหมือนจะมีส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังนะ
อ่าใช่ อ่าส่วนนี้อ่าทีนี้ก็แล้วแต่ที่คุณหมอเขาวาดมานะฮะเนี่ยส่วนนี้ก็คืออ่าหมอเขาต้องการเขาจะเขียนไปเลยว่า median arch support median arch สิบมิลอ่าในช่างก็จะรู้แล้วว่าอ่าสร้าง arch ในส่วนนี้สร้างหนุนอุ้งเท้าเนี่ยสิบมิล
อืม
ซึ่งในเคสเนี้ยรู้เลยว่าเป็นเท้าแบนเขาอาจจะมีอุ้งเท้าจริงๆเนี่ยตอนที่เขายืนเนี่ยอุ้งเท้าเขาเนี่ยมันแบนอาจจะไม่เยอะ
อืม
หมอก็อยากจะสร้างสักสิบมิลพอแล้วก็เสริมที่อ่าเขาเรียก median forefoot posting เนี่ยในส่วนของของหน้าเท้าตรงช่วงนิ้วโป้ง
อืม
หนุนขึ้นมาสักสี่มิลเพื่อปรับองศา ในเคสบางเคสเนี่ย <coughs> เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
rigid แล้วนะฮะ คืออุ้งเท้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าสร้างช่วยเยอะได้มันจะเกิดการเจ็บซึ่งเขาไม่มีเนี่ยมันก็คือไม่มีเขาเรียกว่าเป็น rigid แล้ว
ข้อติด
อ่าข้อติดอ่าทีเนี้ยพอเราไปสร้างเยอะแทนที่จะช่วยเขามันกลายเป็นว่าไปทำให้เขาเจ็บเราก็จะเรียกว่า total contact ในในในรูปที่สามารถช่วยได้มากที่สุดเท่าที่ช่วยได้เสร็จแล้วมา posting ด้วยการปรับองศาที่คุณหมอเขียนมาให้ก็คือเนี่ยอันนี้หมอเขาปรับองศาแค่เฉพาะตรงหน้าเท้า
อืม ครับ
ในบางเคสอาจจะปรับมาทั้งแนวในบางเคสอาจจะปรับแค่ในส่วนของส้นเท้าอันนี้ขึ้นอยู่กับแพทย์เพราะแพทย์เป็นผู้รักษา
อืม ครับ
เขาต้องเก็บแบบแบบรูปเท้าของแต่ละบุคคลเอากลับไป
ครับ
เพื่อไปสร้างเพราะว่าระยะของ อุ้งเท้าเนี่ยมันมีความยาวไม่เท่ากันเท้าเราใหญ่ไม่เท่ากันเพราะถ้ามันเท่ากันเนี่ยเราใส่รองเท้าเบอร์เดียวกันทุกคนหรอก
อืม ครับ
นะฮะเราต้องมาสร้างเอาออกมาออกมาตรงเนี้ยแล้วก็มา custom เพิ่มเติมในส่วนที่คุณหมอเขาต้องการ
ครับ
เราไม่ได้สร้าง เขาเรียกว่าสร้างตามรูปเท้าที่ที่เราเป็นซะทีเดียวเพราะถ้าเราสร้างตามรูปเท้าหรือว่า total contact เนี่ยไว้ตามรูปที่เป็นอยู่เนี่ยหรือที่เป็นอยู่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราต้องมา custom อีกส่วนหนึ่งคือคือโมมาช่วย
อืม
นะฮะ
ใช่ เพราะว่าถ้าวัดมาคือมันก็เท่านั้นนั่นแหละ
ได้ได้สมมติว่าผมวัดเท้าคุณนัทได้ในรูปเท้าที่เป็นแบนไปเป็น flat foot ไปแล้วผมไปสร้างรูปนี้
ครับ
เราจะไปสร้างมันเพื่ออะไรในเมื่อเราทำในรูปที่เป็นอยู่เราต้องไป
ครับ
custom ช่วยมันอีกหน่อยหนึ่งก็คือตามที่ใบแพทย์สั่งมานะฮะ
custom เจอ ครับ ได้ครับ
ถ้าเป็นเอกชนบางที่เป็นหมื่น
สำหรับการตัดตรงนี้ใช่ไหมครับก็ประมาณ
ใช่ครับอ่ารัฐบาลนี่จะอยู่ที่ สองพัน กว่าๆถึง สองพัน ปลายๆ
อืม
นะฮะ ในในการทำ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเอกชนทำให้เฉียดเฉียดหมื่นอยู่
คุณต้นก็ทำให้เหมือนกัน
ภายใน ทำให้ทำให้แต่ก็ต้องอ่ามีใบแพทย์
อืม
ให้ผมดูนะครับ
ครับ โอเค งั้นเรามาดูเรื่องอุปกรณ์การวัดเท้ากันเลยดีกว่า
เขาเขาเรียก
ก็คือ
อ่าฮะอ่าครับ
อันนี้เนาะมันก็เรียกว่า
ใช่เป็นเป็นอ่าเป็นสำเร็จที่เป็นบริษัทที่เขาเขาจำหน่ายอ่าครับใช่ใช่อ่าเป็นบริษัทอ่า
สำเร็จมาจากบริษัทเลย ออโต้บล็อกเหรอครับตอนนี้ ออโต้บล็อกนะครับ
อ่าเป็นออโตบอกที่เขาเป็น อ่าเป็นบริษัทกายอุปกรณ์อ่าระดับชั้น นำเลยครับตรงนี้อ่าฮะ
Copy Foam นะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะได้ใช้เท้าเราไปกับอุปกรณ์นี้
ใช่ครับ
อ่ะคุณต้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ได้ครับอ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมจะพิมพ์โฟม
ครับ
ทีนี้การพิมพ์เท้าเนี่ย
ต้องยังไงบ้าง
อ่าคุณนัทนั่งนะครับ โอเคนั่งมาขยับมาหมิ่นเก้าอี้นิดนึงนะครับอ่ามาอย่างนี้ ตอนนี้จะพิมพ์เท้าเนี่ยคุณนัทปล่อยเท้าให้เป็นอิสระนะครับอ่าสบายๆไม่ต้องกดลงไปในโฟมเดี๋ยวผมจะจัดรูปเท้าให้ เพราะถ้าเรากดลงไปเองมันจะได้รูปเท้าที่เราเป็นรูปเท้าที่เราลงหนัก
ครับ
อ่าผมจะจัดข้อเท้าช่วยไว้ในส่วนที่ดีที่สุดให้นะฮะว่ามันตรงที่สุดมันได้เท่าไหร่ อ่า
ผมไม่ได้กดอะไรเลย
ครับเดี๋ยวผมจะกดให้อ่าทีนี้แกนของในส่วนของส้นเท้าและหัวเข่านี้ต้องอยู่ในฉาก
ครับ ครับ
ถ้าเจ็บบอกนะครับผมจะกดลงไป
ไม่เจ็บครับ
อ่าฮะ
โอ้กดสุดเลยเหมือนกันนะ
ใช่ครับกดสุดเลยเพื่อจะดู
แล้วก็กดทีละนิ้ว
อ่าฮะ
อืม
อ่ะยกออกเลยครับผมอ่ะตอนนี้เห็นไหมครับถ้าเรามองไปในแนวตรงนี้นี่เราได้รูปเท้าเราออกมาแล้วอ่า
อย่างนี้มองรู้ไหมว่าเป็นคนเท้าแบน
นะครับ อ่าจริงๆมองดูอย่างนี้รู้ไหมถ้าเป็นช่างที่มีความชำนาญเขาดูรู้
หรือว่า แต่ผมว่ามันก็เหมือนจะมีนะ
นะฮะ
หรือจริง
เพราะว่าตอนที่ผมพิมพ์โฟมผมพิมพ์ในรูปที่ข้อเท้าตรงเราก็เลยมีอุ้งเท้าแต่ตอนเรายืนข้อเท้าเราบิดลงไป
ๆ ครับ อืม อ๋อ
อ่าในนี้อ่าในนี้ตอนที่เรายืนข้อเท้าเราบิดลงไปตรงนี้เราไม่ไม่เกิดอุ้งเท้าเลยมันแบนลงไปเห็นไหมครับ
อืมจริง
เนื่องมาจากข้อเท้าที่เราบิดลง
ครับ
แต่ตอนที่ผมพิมพ์โฟมผมจัดข้อเท้าให้อยู่ในรูปตรงพออยู่ในตรงปุ๊บเห็นไหมเรามีอุ้งเท้าขึ้นมา
อืม
นี่คือส่วนที่สร้างสร้างขึ้นมาให้ประคองให้ตรง
ครับ
อ่าฮะ
อ๋อ ผมพอจะเก็ตมากขึ้น
อ่าเนี่ย พอผมจับให้ตรงปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้อุ้งเท้าเปิดออกมาเห็นไหมครับอ่าหน้าเท้าตรงส่วนนี้ลอยขึ้น
ครับ อืม
นี่คือส่วนที่มันหายไปที่เราต้องเติมให้เต็ม
ครับ
ก็จะได้รูปนี้ออกมา
อืม
อ่าฮะเดี๋ยวไปเทโมก็จะได้ในทีนึง
ครับโอเค
อ่ะอันนี้ผมจับให้ตรงอย่างนี้อุ้ง <coughs> ข้างนี้ ลงน้ำหนักด้วยตัวเองเห็นไหมครับมันกดลงไป มันจะไม่มีอุ้งน้อย
อืม
ถ้าเรายืนลงน้ำหนักมันจะเห็นชัดเลยว่ามันบิดลงไป
อันนี้ผมลองยืนนะครับ
อ่าฮะ
มันก็จะแฟลตลงไปเลยนะครับ
อ่าข้อเท้าก็จะบิดล้มลงไป
แล้วถ้าเราวิ่งนะครับ
อ่าการวิ่งก็จะมีอีก
มันมันจะ คือมันคือมันก็จะอยู่ในแนวแฟลตฟุตกดกดอย่างนี้อยู่
ใช่ใช่ก็คือการลงน้ำหนักที่มัน
ตลอดเวลา
มันเป็นการลงน้ำหนักที่ผิดที่
ครับ
ก็จะช่วยมัน
ได้ โอเคอ่ะงั้นเราก็มาวัดกันอีกข้างหนึ่ง
ลักษณะนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ handmade ถ้า <coughs> เป็นเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการสร้างด้วยการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วย
คอมพิวเตอร์ครับ
การใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง
ก็แม่นยำเหมือนกัน
ครับผม <coughs> อุปกรณ์ทางการแพทย์ส่วนใหญ่จะมีราคาเกือบทั้งหมด
ครับ
อ่าฮะโอเคครับยกขึ้นไปเลย อันนี้จะเห็นชัดเลยไหมครับ
อืมครับ
อืมอันนี้คือการเก็บแบบแล้วกลับไปทำอีกที
ได้
นะฮะ อ่ะแล้วทีนี้ก็มาดู
อันนี้ก็เป็นแบบนะครับ
ใช่ครับ
ของเท้า โอเค
นิดนึง เดี๋ยวขอเหยียบดูนิดหน่อยนะครับ ดูคร่าวๆว่าแผ่นรองคู่นี้มันเหมาะกับเท้าเราไหมอ่าโอเคถ้ารูปเท้าเรายังอยู่บนแผ่นรองทั้งหมดเนี่ย ก็ยังถือว่ารองเท้าคู่นี้มีความโอเค
ครับ
นะฮะเพราะเราไม่ต้องการบีบเท้าในส่วนของหัวกระดูกเนี่ยมันเข้าไปต้องเต็มรูปเท้า
อืม
นะฮะ แล้วก็จะไม่ชนนะฮะไม่ชน
คือมันต้องมีเกินไปข้างหน้า
ใช่มีอ่าสเปซให้มันอยู่ตรงเนี้ยอย่างน้อยสักหนึ่งเซน
ครับ
นะฮะ นิ้วที่ยาวที่สุดเนี่ยมันจะไม่ชนที่ผนังรองเท้า
อืม
อ่าต้องมีพื้นที่ให้มัน นะครับอ่ะอย่างคู่นี้มองแล้วพอได้
ครับ
โอเคครับ ความหนาที่มันจะเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยก็ต้องมีตรงอ่าเขาเรียกตรงอาตรงอาอ่าใช่ตรงอาที่ขึ้นขึ้นมา
ตรงอาร์คอะไรตรงนี้อืม
support เนี่ยที่คุณหมอต้องการก็ตรงเนี้ยมันต้องมีความหนาขึ้นมาอีกอ่าเป็นเซนแล้วนะฮะตรงนี้
ครับ แต่ตรงนี้มันก็
ตรงนี้ก็เพิ่มมาอีกสี่มิลอีกอ่าสุดปลายนี่ต้องเพิ่มมาอีกสี่มิลอีก
แล้วแล้วส่วนรวมโดยถ้าถ้า
โดยโดยรวมแล้วทั้งนี้จะอยู่ที่ประมาณสามมิลไม่ได้
อ๋อก็คือไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ก็จะมีตรงส่วนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่ อ่าในส่วนที่สุโพสขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาทับเท้าเรา
ครับ
อ่าก็จะมีผลในเรื่องพวกนี้บ้าง
อืม
สำหรับคนที่ไม่เคยใส่เลยก็ไม่ได้รู้สึกดีตั้งแต่วันแรกๆเลยหรอกสำหรับคนที่ไม่เคยใส่นะครับจะมีความรู้สึกที่มันแปลกๆมีอะไรเข้ามาหนุนเข้ามาบังคับให้รู้สึกอึดอัดหน่อยนะฮะ
อืม แล้วถ้าพูดถึงว่า ถ้าคนไม่ได้มีกิจกรรมในการแบบวิ่งเยอะเดินเยอะอะไรเงี้ย ไม่ต้องทำอะไรไหมครับ
ต้องเขาหมายหมายถึงว่าคนที่เป็น flat foot ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริง ๆ ควรทำนะ เพราะว่าพวกเนี้ย
มันจะเอียงไปเรื่อย
ควรใช่มันมันมันเอียงไปเรื่อย
เคยเห็นเหมือนกันบางคนเอียงจนแบบเอากระดูกตรงเนี้ยลงพื้นไปเลย
ใช่ใช่ใช่ เหมือนที่คุณบอกว่าไอ้กระดูก navicular เนี่ย ผมเคยเจอบางเคสที่มันลงไปชนติดพื้นเลย
อืม
อ่า ติดติดจนเดินไม่ได้
มีมีญาติก็มีไปไปผ่าตัด
อ่า อย่างเงี้ย อ่าเคยเคยเจอเคสอย่างนี้
แล้วอย่างตอนเราเดินอยู่ในบ้าน เราก็จะไม่ได้ใส่รองเท้า
อืม จริง ๆ รองเท้าเดี๋ยวนี้
ในบ้านก็มีเหมือนกัน
ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้กระแสเรื่องพวกเนี้ย มันมันเยอะนะอ่า บางทีรองเท้าตลาดนัดผมยังเคยเจอรองเท้าคู่ร้อยกว่าบาทเขาสร้างมาให้มีความนิ่ม สร้างมาให้มี curve ในส่วนของการหนุนตรง
อาร์คตรงนั้นอ่าก็ช่วยได้นะ
arch อ่าฮะ ใช่ บางทีรองเท้าไม่ได้แพงรองเท้าคู่ร้อยกว่าบาทเนี่ยผมยังมองว่าโอเคเลย กับไอ้รองเท้าบางทีเราติดแบรนด์เนมติดยี่ห้อ
อืมอืม
คู่เป็นพันบางทียังไม่มี
เรียบไปเลย
อ่าใช่ แต่ถ้าเพื่อสุขภาพเพื่อการรักษา ผมมองว่าไอ้พวกเนี้ยมันมันมันดีมันโอเคอ่ามันมันไม่ได้อยู่ที่ราคาหรอกไปทำเสร็จแล้วก็มา
ครับ
fitting ให้ครับ
ครับ โอเค
พอผม fitting เสร็จเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจบเลยนะ ก็ต้องกลับไปพบแพทย์อีกว่าไอ้สิ่งที่ช่างทำออกไปเนี่ย
อืม
มันตรงกับออเดอร์ที่แพทย์ต้องการไหม
อืมใช่ใช่คุณหมอคนในทีนึงด้วย
อ่าบางทีผมทำอ่ะเอ๊ะช่างทำออกไปช่างมองว่าเอ๊ะทำมันอย่างเงี้ย หมอเขาจะไปดูองศาอีกที ว่าใส่แล้วมันดีขึ้นกว่าการไม่ใส่ หรือมันเยอะเกินไปไหมช่างที่สร้างสร้าง over spec ขึ้นมามันเยอะเกินไป มันก็ทำให้เราเกิดปัญหาได้ อ่า
อืม
ใส่สักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กลับไปพบแพทย์ ก็จะมีข้อมูลไปบอกแพทย์ด้วยว่าเออหลังจากใส่แล้วผมรู้สึกปวดมากกว่าเดิมนะ หรือผมรู้สึกดีขึ้น อันนี้แพทย์เขาก็จะเป็นคนประเมินผลดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรว่าไอ้สิ่งที่ทำให้สบาย มันก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไป มันไปส่งเสริมให้เราเป็นมากกว่าเดิม
อืม
อ่าอะไรพวกนี้ก็จะมีแยกไปเล็กๆน้อยๆเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยไปเรื่อยๆ เหมือนคนที่เป็น high arch แล้วเราก็ไปทำ arch support ที่หนุนกระชับตามรูปเท้าไว้ให้เรารู้สึกว่ามีอะไรมา support เราทั้งหมดเลยรู้สึกสบาย นั่นแหละเป็นตัวที่ส่งเสริมให้เท้าเรา แทนที่จะบิดกลับให้มันหาย มันก็จะแข็งอยู่ในรูปนั้น
อืม
อ่า
พวก high arch ใช่ไหมแล้วไปเจอรองเท้าหนุนอีก
อ่าใช่ใช่ อ่าหนุนสูงสูงไปส่งเสริมไว้ไง คือจริงๆเราสูงจนตะแคงออกอยู่แล้ว แล้วเรายิ่งไปส่งเสริมให้มันตะแคงออก อันนี้อันนี้โดยส่วนตัวนะ อันนี้คือโดยส่วนตัวผมกับ คุณหมอที่
อืม
ผมทำงานด้วย ก็จะมีความคิดเห็นในในในด้านเนี้ย ที่เหมือนกันว่าเออเราไม่ควรไปส่งเสริมเขา เราควรปรับแก้อาการเขาให้ดีขึ้น
อืม
อ่าไม่ใช่ไป contract เสริมในรูปนั้นไว้
เพราะว่าไอตอนเดินหรือพอลงน้ำหนักจริงเนี่ย คือมันควรจะมาอยู่ตรงกลางพอดีพอดีนั่นแหละ
เขาเรียกว่ากระจายน้ำหนักไปให้ทั่วทั่วเท้า
ให้ทั่วทั่วเท้า
อ่าควรเหมือนกับว่า เอาเราคุยกันง่ายๆเหมือนเหมือนเราจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยมีคนอยู่ อ่ะสี่คนเราเนี่ยอ่ะสี่คนเรา ถ้าเราช่วยกันทำเราก็จะไม่เหนื่อย แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำกันอยู่สองคนเราก็เหนื่อยทำไมเนี่ยเราก็ต้องให้มันช่วยกันทำเท้าเราเหมือนกันกระจายไปทั่วๆ
อืม อืม
อ่ามันก็จะได้ไม่เหนื่อยไม่มีใครว่าอ่าส่วนใดส่วนหนึ่งมันรับภาระมากจนเกินไป นี่คือการกระจาย
อืม
ก็กลับมาที่คำว่า อุปกรณ์พยุงส้นเท้าและฝ่าเท้าชนิดรองพิเศษเฉพาะราย
อืมอันนี้เป็นชื่อของมันเลยก็สำคัญ
ใช่ชื่อชื่อภาษาไทยที่ใช้ในเขาเรียกเป็นสากลของเราเนี่ยนะที่เราจะใช้ในการทำเอกสารในการเบิก
ครับผมว่ามันก็น่าสนใจทีเดียว
อ่าจริงๆมันค่อนข้าง
ใช่ไหมเรียกว่ามันก็ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยมันก็ปรับปรับไปเรื่อย
ใช่ใช่ โดยปกติก็ทั่วไปเนี่ยเราก็เห็นก็ปกติเราก็ไม่ได้สนใจนะฮะแต่ถ้าอยู่กับที่โรงพยาบาลก็จะเจอบ่อยๆ นะเราจะเจอบ่อยๆ
ๆอืม
แต่พวกนี้ก็จะ จริงๆมันก็ลึกเกินสายตาที่ที่ช่างนะบางทีเรามองด้วยตาเปล่าเราเห็นนะเป็นรูปนี้บางทีก็ต้องเข้าไปเอ็กซเรย์เราถึงต้องบอกว่าไปพบแพทย์ก่อนแล้วแพทย์ก็จะ อ่าบางทีแพทย์เห็นก็ส่งไปเอ็กซเรย์ก็จะเห็นในส่วนของกระดูกเห็นของส่วนตรงนู้นตรงนี้ว่าไอ้ที่มันเจ็บเนี่ยมันเกิดจากอะไรส่วนนี้หนุนได้ส่วนนี้หนุนไม่ได้แพทย์เขาก็จะมีออเดอร์เป็นใบมาให้นะฮะคร่าวๆอ่าแล้วก็ช่างก็มีหน้าที่ทำตาม
ครับ อืม ได้ครับ อืมขอบคุณคุณต้นกับคุณนุชมากนะครับแล้วเดี๋ยวก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะมาลองดูแล้วก็
นะครับ ครับ
fitting กันซึ่งมันก็น่าสนใจทีเดียว
อ่าครับผม
ว่าถ้าเกิดเท้าเรา ที่มันมีลักษณะที่คุณหมอบอกว่าผิดปกติไปหน่อยนึงแล้วเนี่ยพอทำตรงนี้แล้วถ้ามันเกิดมันมีการกระจายที่โอเคแล้วเนี่ยมันจะช่วย ต่อตัวเราเองไงบ้างซึ่งอย่างน้อยมันก็อาจจะแบบใช้ชีวิตได้รู้สึกสบายขึ้น
อ่า อ่าสบายใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมันเป็นอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ไม่ได้ทำให้เรา ใส่แล้วปุ๊บหายเลยเนี่ยผมก็ไม่ได้ช่างเทวดานะฮะหมอก็ยังไม่ใช่ว่าหมอเทวดาตัวตัวหมอเองก็บอกว่ามันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับวินัยการใช้ชีวิตของคนไข้เป็นหลัก
อืม ครับ ครับ
อ่าทำให้ดีขนาดไหนแต่คนไข้ใส่แค่ วันหนึ่งใส่แค่ชั่วโมงเดียว ไปเช้าส่งลูกไปโรงเรียน
อืม
ใส่ชั่วโมงหนึ่งที่เหลือเดินเท้าเปล่าอยู่ในบ้านไม่หายอ่าต่อให้อุปกรณ์ดีขนาดไหนต่อให้ช่างเก่งขนาดไหนพวกนี้จะไม่มีประโยชน์นะเราก็ต้องใช้ให้ได้มากที่สุด
งั้นเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันเพราะช่วงนี้จริงๆผมก็รู้สึกเป็นมาสักพักแล้วตื่นมาอย่างเงี้ยเอ๊ะมันเจ็บฝ่าเท้าตื่นมาแล้วเจ็บฝ่าเท้าเป็นมานานแล้วเหมือนกันนะ
อ่า ครับอันนี้ต้องพบแพทย์นะถามช่างช่างจะตอบไม่ได้นะฮะมันจะจะลึกไปก็พบแพทย์แพทย์ก็จะดูได้ว่าเออคุณมาจากเรื่องอะไรบางทีจะได้ยินคุณหมอพูดอยู่ว่าเอ็นอุ้งเท้าอักเสบเอ็นอุ้งเท้าตึง
ช่วงหลังเนี่ย อืมอืม ครับ อืมได้ครับโอเคนะครับขอบคุณคุณต้นกับคุณนุชมากแล้วเดี๋ยว
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์คุยกันอีกทีหนึ่ง
นะครับผม
ก็เอารองเท้า Apex Beat อันนี้เป็นต้นแบบนะครับ
ใช่ครับใช่อาจจะผมทำแบบไปแล้วเดี๋ยวก็เอาให้
ได้ครับโอเคครับ นี่ก็เป็นลักษณะเท้าที่ปั๊มของผมนะครับ ซ้ายและขวาทำไมถึงไม่เอาให้มันอยู่อย่างนี้ครับหรือว่า
อ๋อจริงๆไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวนะหรอกอัน
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
มันมันเขาเรียกว่าเทคนิคของช่างที่ทำงานให้มันง่ายๆอ่ะถ้าอยากให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันก็คือ
เอาก็แค่เอาออกอ๋อไม่ต้องไม่ต้องเอาเอา
อ่ะดึงดึงดึงเอาย้าย
เอาไว้อย่างนั้นเลย
เพราะไอ้ตอนที่ปั๊มเท้าเนี่ยไอ้ฝั่งเนี้ยมันก็ไปเกะกะเท้าเราไงอ่าเราถึงอยู่เนี้ยอ่ะนี่อย่างนี้ผมเหยียบข้างนี้ใช่ไหมนี่ทอยเท้าฝั่งข้างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าถ้าผมไม่เหยียบฝั่งนี้แล้วไอ้นี้
มันจะเกะกะอ๋อโอเคเยี่ยมเข้าใจ
มันก็ไปเกะกะไงฮะ ก็จะดึงออกไปข้างหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องขอบคุณ
<laughs> แต่เราอยากให้มันอยู่คู่กันก็แค่จับมัน
ครับโอเค